สวัสดีนะครับทุกคนครับ <coughs> ขออนุญาต แหดคอก่อน
หมาดคอค่ะเขาเรียก
สวัสดีครับทุกคนครับ มาแล้วนะฮะวันนี้อยู่กับ ร้านพี่อ้อยนะ Coffee Cha Cafe นะครับ วันที่ผ่านมาลงคลิปชาไทยพี่อ้อย ทุกคนชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
ชอบดูพี่อ้อยชงชานะครับ
ขอบคุณค่ะ
น่าจะเป็นคลิปก่อนหน้านี้แหละ ชงชาได้อร่อยดีนะครับพี่อ้อย ลูกค้าติดใจ วันนี้เรามาช่วงแบบ เย็นๆเลยนะครับ
จะปิดร้านเหมือนเดิม
ช่วงแบบใกล้จะปิดร้านกันดีกว่า เรามาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับทุกคน
พักหลังๆนี้ตากล้องทิ้งขว้างนะคะทุกคน
ไม่มารอบเช้าเลย
ไม่ยอมมารอบเช้าเลย
อากาศร้อน ต้องมาช่วงเย็นๆเรา
คนทางบ้านต้องกระตุ้นตากล้องแล้วนะ
มี พี่บ่นนะพี่อ้อยว่าตากล้องต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะครับ จะได้พูดไม่หลงผิดหลงถูก
โอ้ย นอนต่อกัน5 วันก็ผิดค่ะทุกคน
พูดผิดพูดถูกในคลิปตลอดแล้ววะ
อย่าได้โทษว่านอนไม่พอนะคะดูทรงแล้ว
เอาเป็นว่าทุกคนต้องชินดีกว่านะครับ
อ่า
เป็นไฟบังคับเลย <laughs> ประมาณนั้นเอาพูดผิดอ๋อ ไอ้กอมันพูดอย่างนี้ประมาณนี้ <laughs> เรียกง่ายๆเขาว่าอะไร อย่าหัวซานะ
พูดผิดไม่ใช่เขาแล้วนะคะ
อันนี้พี่อ้อยชงเป็น ชาเขียวนะครับ
อันนี้เป็นนมสดโอริโอ้
โอ้ มีนมสดโอริโอด้วย โอริโอฟรี 20% ช่วงเย็นๆเนี่ยพี่อ้อยก็จะแบบสภาพร่างแบบ อิดโรยหน่อยนะครับทุกคนครับ เพราะแกชงมาตั้งแต่เช้าๆแล้วนะครับร้านพี่อ้อยก็จะเปิดประมาณ7 โมงเช้านะครับ ปิดอีกทีก็นี่เลยใกล้จะถึงเวลาแล้ว5 โมง ถึง5 โมงครึ่งนะครับ บางทีผมมานี่สภาพร้านโล้นๆพี่อ้อยก็ยังขายอยู่เลยนะครับทุกคน แต่ว่าเก็บไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โห
เรียกว่าอะไรตัวนี้เขาเรียกว่า
รุนแรงแท้ กระแทก
ตัวกระแทกนะคะ มีคนบอกแนะนำให้พี่อ้อยใช้นะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะ
<laughs>
เสดอกันทั้งร้านเลย ตัวนี้
กระแทกปึ้งครั้งเดียวละลายไปเลยโอริโอ
ใช่ มันรุนแรงมากเลยเนาะ
รุนแรงจริงนะเนี่ยดังปึ้งขึ้นเลย ดู สวยงามมากครับดูความสวยของ อะไรนะเขาเรียกช็อกโกแลตนะครับ ไหลลงเยิ้มๆเลย สำหรับเมนูนมสดโอริโอปั่น
ชาเขียวปั่นใส่บุก2นะคะ
สวยมาก อันนี้พี่อ้อยทำเป็นชาเขียว2 แก้วปั่นนะครับ มีบุกมีกล้วย
ปั่นบุก ชามะนาวขยับนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระเด็นใส่จบเลยนะคะชามะนาว พอชามะนาวใส่นมไม่ได้นะคะ
อ๋อ
กระเด็นใส่ก็คือทำใหม่เท่านั้นนะคะ
หยดเดียวก็ไม่ได้
หยดเดียวก็ไม่ได้
ครับ
ชาเขียวแม่เจ้า
อันนี้พี่อ้อยจะใช้เป็นแก้วแบบสติกเกอร์ด้วยนะครับ
จะหมด
ปะปนกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าทานมากสีอย่างสวยเลยพี่อ้อย ชาเขียวหน้าล้นครับ ตั้งชื่อให้ หน้าล้นๆฟูๆเลย โอ้ดูสีสวยมากๆ น่าทานน่าทาน ต่อไปพี่อ้อยจะทำ ชามะนาวที่ชงไว้นะครับ ใส่แก้วแล้ว แปะด้วย ผงมะนาว ปาดเป็นแว่นๆนะครับ ยั่วๆจ้า
เยอะๆจ้า ชาเขียวน่ากินมากนะคะวันนี้เดอะเบสนะ
มาตอนไหนก็เจอนะพี่อ้อย
มาตรงไหนก็เจอจริงๆ
เมนูชาเขียว จริงๆ เมนูคู่ร้าน
7 7 8 9 10 11 12 13 130ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟ
เอาเล่นให้
<laughs> ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะครับช่อง It's GOLF นะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยไม่ว่าจะทาง มือถือหรือคอมพิวเตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เห็นพวกเรานะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับใครฟังออกบ้างพี่อ้อยพูดอะไร สวัสดีครับ
พากล้องมาตอนปิดร้านแล้ว
<laughs>